สวัสดีครับผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ จาก Truth Weekly ครับผม สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรมาอัปเดตมาบ้าง มาดูกันเลยครับ Heroes of Newerth ครับผมประกาศปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการเกมเลยก็ว่าได้ครับ กับการประกาศปิดตัวเกมอย่าง Heroes of Newerth หรือเกมที่เรารู้จักกันในนามของคำว่า HoN นั่นเองครับ โดยตัวเกมนะครับผมประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งในวันสุดท้ายนะครับผมก็มีผู้เล่นมากมายนะครับผมเข้ามาร่วมเล่นไว้อาลัยตัวเกมกันนะครับผมและหนึ่งในผู้เล่นก็คือตั้น ห้าหกเจ็ดแปด นะครับผมหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์เกม Dota ทู สังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งแจ้งเกิดจากการเป็น pro player เกมฮอนนั่นเองครับเบื้องต้นนะครับผมหลังจากที่ฮอนปิดตัวเกมไปนะฮะเหล่าผู้เล่นฮอนก็ได้ย้ายสำมะโนครัวไปยังเกม Dota ทู ที่มีความคล้ายคลึงกันครับโดยแน่นอนครับผมครอบครัว Dota ทู นะครับผมก็ให้การตอบรับแบบสังคม Dota ทู นั่นเองนะครับโดยก็มีสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง NoctisAK47 นะครับผมก็ได้กล่าวคำปราศัยต้อนรับเหล่าผู้เล่นฮอนอย่างเป็นทางการไปดูคลิปกันครับ
มีคนใหม่ๆจากฮอนมีคำแนะนำไหมครับ เคารพรุ่นพี่รุ่นน้องหน่อยเขาเล่นมานานกว่ามึงไงพวกเฮียอย่าคิดว่ามึงเก่งมากไอ้สัตว์
เรียกได้ว่าการปิดตัวของ Heroes of Newerth หรือ HoN เนี่ยอาจจะส่งผลดีให้กับ Community Game Dota ทู ก็เป็นได้นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมหรือจะมีการเติบโตของ Dota ทู Community ในประเทศไทยขึ้นมากน้อยแค่ไหนจับตาดูกันได้เลยครับ PUBG Nation ครับผมแข่งจบไปแล้วฮะ ยู เค ครองอันดับหนึ่งส่วนไทยอันดับสิบครับเป็นการแข่งขันที่สุดมันเสียเหลือเกินนะครับผมกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกประเภททีมชาติอย่าง PUBG Nation ครับที่แข่งขันจบไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับโดยแชมป์รายการการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นตัวเต็งที่หลายๆคนจับตามองนั่นก็คือ ยู เค ทีมอังกฤษนั่นเองนะครับผมอันดับสองนะฮะทีมเวียดนามบ้านเรานะครับอันดับสามบราซิลและอันดับสี่เกาหลีใต้นั่นเองครับไทยเราก็ใช่ย่อยนะครับผมสามารถจบการแข่งขันไปได้ในอันดับสิบนะครับผมถึงแม้ว่าตำแหน่งจะไม่สูงมากแต่บอกไว้เลยว่า performance และการแข่งขันที่เขาแสดงออกมาไม่ทำให้คนไทยผิดหวังจริงๆครับขอไปดูกันนะครับผมว่าอนาคตของวงการ PUBG จะเป็นอย่างไรหลังจากจบการแข่งขันนี้ไปนะครับผมก็รอติดตามชมได้เลยครับ Apex Legends Mobile ครับผมซีซั่น หนึ่งจุดห้า เริ่มต้นอย่างเป็นทางการกับ Event Cold Snap ครับผมแถมไอเทม Exclusive เอาใจคนไทยโดยเฉพาะครับซึ่งในซีซั่นนี้นะครับในอีเวนต์นี้ก็บอกไว้เลยว่ามาในธีมน้ำแข็งเย็นยะเยือกนะครับผมตามชื่อ Cold Snap เลยโดยจุดเด่นของอีเวนต์หรือซีซั่นนี้นะครับผมก็คือการมาของระเบิดประเภทใหม่หรือ Cryo Grenade นั่นเองซึ่งเป็นระเบิดน้ำแข็งที่ทำให้ศัตรูที่โดนผลระเบิดนี้จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงอย่างมากครับและนอกจากระเบิดนี้ก็จะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามานั่นคือโลบ้าครับผมสาวตู้กดไอเทมของเรานั่นเองและพิเศษสุดสำหรับไอเทมใหม่นะครับผมที่จะเป็นจี้ห้อยปืนลูกหัวโขนหนุมานนั่นเองนะครับผมที่เอาใจคนไทยโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับแถมก็จะมีไอเทมที่มีรูปแบบธีมไทยมาเยอะพอสมควรนะครับผมเรียกได้ว่า patch นี้เอาใจคนไทยพอสมควรเลยโดยที่ Apex Legends Mobile ตอนนี้เติบโตในไทยอย่างรวดเร็วจริงๆครับก็รอดูกันไปฮะว่าในอนาคตจะมีกิจกรรมหรือมีการแข่งขันที่อยู่ในไทยบ้างหรือเปล่าสำหรับเกม Apex Legends Mobile ติดตามกันต่อไปครับ ในที่สุดครับผมก็ออกเสียทีฮะกับชายผู้ลงทุน สองแสน ใน Diablo Immortal แต่แขนไม่ได้จับนะครับ รอบนี้ลงไป ห้าแสน ได้เลยครับผม gem ห้าดาว Quin หกเก้า ครับผมสตรีมเมอร์ชื่อดังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเล่นเกมประเภท Diablo หรือ Path of Exile นะครับผมที่ได้มีคอนเทนต์นะครับลงทุนในเกม Diablo Immortal นะครับไปถึง สองแสน บาท แต่ไม่ได้ไอเทมสุด rare เลยครับ ที่กลายเป็นจุดชนวนกระแสตีกลับของ Diablo Immortal นะครับผมที่ทำให้เกิดกระแสต่อต้าน Pay to Win มากเกินไปนั่นเองครับ มาในสัปดาห์นี้เขาทำสำเร็จนะครับผมได้เสียทีครับไอเทม gem ห้าดาวครับ โดยค่าเสียหายรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผม สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสน กว่าบาทครับ และหลังจากที่เขาได้ไอเทมเนี่ยฮะ เจ้าตัวนะครับผมกดลบ ไอ ดี นะครับ ลบตัวละครให้เห็นในไลฟ์เลยไปดูคลิปกันครับ
Fucking Blizzard. Fuck this dog shit game. Fuck this dog shit game. Fuck that trash. Seriously, fuck everyone should quit. Delete your accounts. Fucking quit this dog shit game. Fuck this trash. Let's get the fuck out of here, boys.
นี่ครับผมหลังจากลบตัวละครลบเสร็จก็ทิ้งท้ายนะครับ เอฟ ยู Blizzard นะครับถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่แล้วก็มีทุนค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับผมนะและกระแสของ Diablo Immortal ก็ต้องดูกันต่อไปครับผมว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเกมบ้างหรือเปล่านะครับด้วยที่กระแสมันตีกลับแรงขนาดนี้รอดูกันต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดของ Truth Weekly ในสัปดาห์นี้นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการเกมและ e-sport ทั้งไทยและต่างประเทศก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามไปกดไลค์แฟนเพจของเราใน Facebook ได้เช่นเดียวกันกับชื่อ Truth Esports นะครับผมย้ำอีกหนึ่ง Truth Esports นะฮะสำหรับวันนี้ผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม